อะไรนะไอออนกูไม่ได้ซื้อกูจะขายของก่ออ่ะ มึงบอก
ถ้าย้ายวันไม่ได้
กูไม่ได้ซื้อ
มันจะได้วางแผนกันใหม่เลยว่าเราจะเอายังไง
แต่อะไรอีกละ
งานป่าบา
เฮียงานแตะไหลนี่หว่างานเนี้ย
แล้วคู่ LK แข่งตอนไหนวะหรือว่าเราแข่งก่อนคู่ LK
เดี๋ยวผมดูตารางครับ
บูมอยู่ไหมครับเรียกบูมให้หน่อยดิ
ใครมีแร่เงินกับแร่ทองเยอะๆป่ะ
ครับลุง
เรียกบูมให้หน่อยเลยครับ
ได้ครับได้ครับ พี่พิมพ์พี่ภูมิอยู่ปะ
เฮ้ยมึงเตรียมเกาะไว้กันเยอะๆหน่อยนะเว้ยเกาะไอ้เหี้ยไม่ได้ทำแต่ของลืมเกาะด้วยนะไอ้สัตว์
ลุงครับ พี่บูมเขาออกไปทานข้าวข้างนอกอยู่ครับ
แล้วเรื่อง วอบ้านนะครับสรุปกันยังไงได้บ้างอ่ะ
เห็นพี่บูมเขาบอกยังเลื่อนแบบไม่มีกำหนดอยู่นะครับลุง
โอเคครับโอเค
ครับผม
อ๋อแปลว่าเลื่อนนะโอเคครับ
เลื่อนให้ครับใช่ครับ
คู่โอเคอีก2 วันแข่งครับลุงแข่ง
100 RTN เหรอ ผมยังรู้สึกว่าแม่งเฉยๆอ่ะ
เขายังชั่วถ้าเขาเลื่อน
ผมรู้สึกว่ามันเฉยๆอ่ะ ไม่ได้เก่งเฮียอะไรเลยอ่ะ
ไม่
กากเองไม่รู้นะ
โทรมาเบอร์ 036949
ไม่รู้ดิ
อะไรนะ 036949
36949
036949
อ๋อพรุ่งนี้ LK ใช่ปะ
ผมดูในตารางมันเป็นวันที่8นะครับ
วันที่8
บอกอะไรนะพี่เจม
แต่วันนี้วันที่6ผมไม่แน่ใจ
49พี่036949
8 9 3 ทุ่มไลลัก LK
สรุปวันไหนเนี่ยวันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันที่6ครับ
ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอพรุ่งนี้วันที่7เขาจะแข่งวันอาทิตย์เหรอ
เสาร์ป่ะครับเสาร์8อาทิตย์9
ขอบคุณเอิร์ธด้วยนะครับ
รูปร้าน35นะ
ใช่ผมตกปูนแล้วไม่ได้ปูนหรอพี่
ปูนกลาง
ไม่ได้ปูนกลางด้วย ไม่ได้อะไรเลย
แสดงว่ากองนั้นไม่มีไงมันขึ้นศูนย์ปะล่ะ
ไม่ขึ้นศูนย์ก็จบไปแล้วแต่มันไม่มี
ไอ้เป๊ป
เข้าตัว
ใครเบอร์
จกปูนป่าอะไร
719
ป่าไม่รู้เหรอไอเดล
9719
แต่ปัญญาอ่อนพี่
จบเราเลยเพียเขาบอกว่าขอบคุณมากเขาบอกเงี้ย
คนที่เสียเวลา
ได้ไหมไม่ได้ยินอ่ะ
พี่ปาร์ค
ไม่มีเมม
ปาร์คเกอร์มาเลยเบลล่างด้วยเลยมา
พี่ปาร์คมาเบลล่างมา
อยากได้บ้านเว้ยเฮียกูจะได้เริ่มเล่นสักทีหนึ่งไอ้สัตว์ แล้วพวกไอ้เซิร์ชนี้เคยไม่มีเรื่องกับเราแล้วใช่ปะ
ล่าสุดเห็นวันก่อนที่มันมาเล่นธนาคารมันก็มาเยอะอยู่นะแต่ใน airdrop มันก็จ้องจะเซตหยอดสูตรต่อสูตรพอซีหมอเราอยู่
airdrop เราไม่เจอ
airdrop ไม่หมายถึงว่า airdrop รวมอะ airdrop รวมมันจะวิ่งใส่เราเสมอแหละแต่มันก็เห็นบางๆตาอยู่นะ
ใช่เหรอ
airdrop รวมมันก็วิ่งเปิดเราตลอดเลยครับเซิร์ช
มีแต่สีชมพูนะที่วิ่งเปิดเราใน airdrop ปกติเลย
นั่น airdrop ปกติไงวันก่อนเราไปซอสมัน
ใครวะไอ้ ZK ปะ ZK เก่า
สีชมพูมันชื่อวิญญาณใช่ครับมันเป็น ZK เก่าเกินครึ่ง
กูดูของกูเดียวเดี๋ยวกูมา เฮ้ยงานร้านมาตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้รูปเลยครับ
ไอ้เหี้ย สวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น อยู่ในเมืองให้ถึงก่อน เกียรจ่ายเงิน200,000นี่กูจ่ายเสีย200,000ไม่ไหวนะเงินหมดเลยนะ ไอ้ที่จะไปเล่นทีเนี่ย200,000 200,000 200,000 200,000สวัสดีครับ สวัสดีครับอิ่มอร่อย ผมมาทำอะไรไม่ค่อยได้เว้ยผมมาอยากเล่น story นะผมมีเรื่องเยอะอยู่ที่จะเล่นอะแต่ว่าไอ้เหี้ยกูเล่นไปแล้วกูได้บินนะเด็นึกภาพปะ ชิบหายเลย เราก็ไม่ได้อยากแพ้อะ ตอนนี้เลยแม่งขยับตัวไม่ค่อยได้อะ ไปทำธุระให้ลูกเลยครับ
ครับลูกกี่โมง
ไม่ได้เหรอ35 35
543ครับ ทั้งหมด52,800ครับผม
เห็นว่า
ไอดีเลยนะครับพี่
543
เท่าไหร่ครับ
52,800ครับ
เสียงไอ้เหี้ยตะกี้นี้ได้วะ ชอบอ่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงมันเฟี้ยวเดี๋ยว ลงไปเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยว ไปทำธุระกูบอกมึงอยู่เนี่ยว่ากูไปทำธุระ
ไปไหนนี่
กูไม่ได้ไปเที่ยว มึงก็จะมาถามไว้เนี่ยว่าไปทำธุระ คือลูกผมยังไม่มีใบเกิดไทยเลย
ไอออนไปไหนนะไอออน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างบน
มีใครรู้บ้างว่าจะปิดร้อยไปเท่าไหร่ผมปิดไป12,000ครับ ปิดไป12,000แต่ว่ามีคนอ่ะมาเสนอให้เขา15,000แต่เขาบอกว่า เป็น FC ผมเห็นผมว่าอยากได้มานานแล้วตอนแรกผมบอกว่าผมเอาแค่10,000เดียวเพราะว่าผมไม่อยากซื้อแพงแล้ว น้องมันก็เลยขายให้ผม12,000ครับ คือมันไม่ขายคน15,000มันขายผม12,000ผมว่าไม่อยากซื้อแพงเพราะว่าผมมันไม่ได้เล่นแล้วเว้ยผมไม่ได้แบบต้องการมาก ขนาดนั้นเหมือนตอนที่ผมเล่นอ่ะถ้าตอนที่ผมเล่นอยู่อ่ะแม่งมีคนมาขอผม50,000ผมก็ให้ด้วย นึกภาพออกไหม เพราะว่าตอนนี้แม่งไม่ค่อยได้เล่นอ่ะแบบ ไม่รู้อ่ะแบบเซ็งๆอ่ะไอ้เหี้ยแบบตีบวกจนเซ็งอ่ะกูก็เลยแบบ <sighs> เหนื่อย
เต๋มายังเต๋
ไอ้งานร้านเหรอ งานร้านมา
ครับลูก35
หลุบ ไอ้เป๊ปมาขับรถให้กูหน่อยเด ไอ้เหี้ยเป๊ปไปไหนเนี่ย ไอ้โจกมารับกูหน่อยดิสัตว์มึงทำอะไรอยู่เนี่ย ไอ้โจก มารับกูหน่อยเดี๋ยวกูอยู่กลาดเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาของให้จูด้าก่อนครับลงหรือให้ผมไปรับก่อนครับ
มารับก่อน ไอคนซื้อ15มาขายพี่ต่อ ไม่แต่ถ้าขายตอนนี้ผมไม่ซื้อ10 25ผมไม่ซื้อแต่ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ผมยังเล่นแบบหนักๆแบบติดงอมๆอ่ะผมซื้อ
ไอของครับ
แล้วคือตอนนั้นเราย้อนกลับไปเว้ยไอ้ที่แบบกูแม่งซื้อแต่ตัวแพงๆอย่างเช่นมาโคร้อยปีเนี่ยปีที่ผมมีอยู่ที่ใช้อยู่ปัจจุบันไอ้ที่กูซื้อมา20,000อ่ะอย่างตัวอื่นกูซื้อมา 3-4 หมื่นกูรู้สึกว่าแบบ ไอ้ที่กูซื้อแต่ละตัวแพงมากซื้อมาได้ไงก็ไม่รู้เว้ย นึกภาพออกไหม
หาตี้ร้านแดงครับ
ซื้อได้แบบตัวแพงอ่ะ จนมาคิดตอนนี้แบบไอ้ที่ราคาตลาดมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเว้ยเอาจริงๆอ่ะถ้าคนแบบไม่ใช่คนที่ตัวต้องการอ่ะ มันไม่ควรราคาถึงขนาดนั้นอ่ะ
จี
ตอนนี้ก็เลยแบบว่าเบาๆอ่ะไม่ค่อยได้ซื้ออ่ะ ผมรู้สึกว่า มันเซ็งด้วยตอนตรงที่ว่าแบบเติมเงินก็ไม่คุ้มอ่ะนึกภาพออกไหม
อยู่กับผมเลย
ก็เลยไม่ค่อยได้เติมเงิน กับฟีฟ่าเยอะละ
พี่ ร้านไหนนะพี่
ไอ้จุกไปอย่างเดียวอยู่นักกลาด
ไม่รู้เราไปร้านไหนดีนี่
อะไรลง จ้อง
ตี้ร้านแดงกับร้าน JK สองร้านนี้ไม่มีตี้
ทำเท่าไหร่เกณฑ์
ซ่อมดิซ่อมเลยมัน
พี่จุกเอ้ย
เดี๋ยวผมว่าเรามาโคร้อย22ขึ้น9อยู่
แข่งงาน JK เนี่ย
ขอเซตวินขอเซตวินศูนย์ขอเซตวินศูนย์ตื่นมา
ไปที่ไหนไปที่ไหน
มึงไปดิมึงไปอยู่ไอ้เวทวันเนี่ย
ไปที่ไหน
ไอออนขอเซตวินศูนย์มาด่วนเลย
ตายแล้วด่าไอ้เวทวันเลยไอ้เวทวันด่ามึง
ตายแล้วตื่นมาด่ากันขอเซตวินนี้เลยขอเซตนี้เลย
เอาตีด้วยหน้าเอาตีด้วยตื่นมาด่ากัน
บ้าพี่เจมส์ป่ะ
ไม่ร้านแดงมีใครเล่นไหมนี่
ไอ้โจกวันนี้เอเดอร์ดิงไกอินเดียมันไม่อยู่อ่ะเอาไงเนี่ยน้อง
อ้าวแล้วมันจะเล่นได้ลง
ก็เล่นได้แต่ไม่มีไกด์อินเดีย
นั่นเราก็ไม่ต้องไปตีบอสเลยลงเราก็เล่นหาของไล่เอาเงินอย่างเดียวเลย
ก็เฮียไอ้สัตว์
ถ้าเราตีบอสมันก็ต้องครบสี่ไหมครับ
ไม่ต้องครบ
เฮ้ยเฮียร้านแดงพวกมันเต็มเลย มาร้านแดงร้านแดงมีสี่
กูเห็นมึงไปส่อง YouTube มาเยอะอยู่นะ
ไม่ผมไปดูมาหลงว่า
ไม้สองเป็นหกไม้สองเป็นหกใครจะมาเพิ่ม
เขาบอกว่าคาตานะนั้นดีนี้ดี
ใครจะมาเพิ่ม
ไม่รู้ครับเขาบอกว่ามันแล้วแต่ครับแล้วมันมี nerf ด้วยเพราะคาตานะที่โหดสุดก็โดน nerf แล้ว
มีคนจะมาอีกไหม
มันลาเป็นลาย
ร้านแดงครับร้านแดง เมตากูได้แล้ว
JK เบคคนเดียวนะไม่มีใครเฝ้านะ
รออยู่เนี่ยเซตวินศูนย์
เออเอามา
ใช่เหรอเซตวินศูนย์เลยเหรอเรา
ใช่ครับผมพาลุงมาดูเซตวินศูนย์
มาแล้วด่ากันเองอ่ะนั่นแหละเป็นนั่นแหละ
เคไม่มีใครเฝ้านะเบคงัดทีเดียว
มันมีแต่ตัวตึงๆเนี่ยเซตวินศูนย์นี่อะไรเนี่ยแต่คน
ใช่นี่ ลุงไอ้ต้ากูพามึงมาเซตวินศูนย์เนี่ยตา
นะ
ร้านอยู่เหรอ
ผมวิ่งโมงเลยนะงั้นอ่ะ
ช่วยร้านแดงเลยร้านแดงมีคนแล้ว
ใจดี
คนเดียว
มาพี่ตีไปดูไปช่วยปื้อกันแล้ว
แป๊บนึง
คือเรามีสองแดง
ไหนมีหกแล้วมึงมีที่งานไหมนี่
มีหกมีไฟมีหกใช่ไหมพี่กิน
มีที่งานไหม
เอาแล้วคนนี้สี่ไม่มี
ร้านแดงมีไฟอยู่นะ
พี่เจมมีที่งานไหมพี่เจม
พี่ไปร้านแดงให้
สองอัน
เล่นงานร้านเขาใส่ถังดับน้ำได้ปะ
พี่ชุบเมื่อกี้ที่ได้กลับไปหยิบพี่ชุบ
มาพี่ผมเห็นคน
ง่ายนี่ถ้าบวกตายห่าหมดแล้วนะ
ร้านแดงมีหกใช่ไหมพี่กินเพื่อน
เออมีหกแล้วมึงจะมา
ไม่ผมงัด JK ผมหล่อ JK คนเดียว
ไม่แล้วใครจะมาอีกสองคนนะ
ไงพี่เกณฑ์ผมถึงแล้ว
เออ
อ่ะพี่ปาร์คไป
คนเดียวมีที่งานไหมปาร์ค
ร้านแดงอ่ะร้านแดงอ่ะพี่ไปหนึ่งคน
มีสามนะแล้วซูมีสามนะโดนอยู่นะ
ไอ้ปาร์คมีที่งานไหมปาร์ค
ไม่มีพี่เกณฑ์ไม่มี
อ่ะร้านแดงพี่ไปช่วยได้นะ
ไปเติมห้องโซนนะ
ผมอยากให้พี่มานะพี่แต่ไม่มีที่งานตอนเนี้ย
พี่เจมมีสองไม่ใช่เหรอพี่เจม
สองไปต่อยอย่างเดียว
พี่เจมมีเนี่ย
ถ้าพี่เจมาก็ครบ8ไง
ไม่ตรงร้านแดงอ่ะขี่ขึ้นมา JK คนหนึ่งมาที่งาน
งั้นตายแล้วงั้นกูไปหายปื๊ดนะ ฮกซุนอ่ะ
พี่ตีมาแดงเลยเดี๋ยวให้ป้าไปเอาที่งัดกับไอ้
ออนเหลือออนคนเดียวเหลือออนคนเดียว
เอาปั๊มยาไปก่อน
สนามมันต่อยกูช่วยด้วย
ไปก่อนปั๊มยาไปก่อน
พี่ไปช่วย ไม่ตายหมดแล้ว
ไอ้ป้ามึงไปเอาที่งัดจากเวทวันนะแล้วก็พี่เจมส์เดี๋ยวรอพี่เจมส์รอนะพี่เดี๋ยวให้พี่ตีเล่นแทนเจมส์
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดู
เลยครับพี่ตีมาเล่นเลยพี่
แล้วฮกซุน
พี่ตีมาร้านแดงเลย
เขาไปงานเลย
พี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวรอป้ามาเราลงเลย
นี่ผมต้องลงแล้วใช่ไหมพี่
ลงดิ ตอนนั้นเราไปแล้วดิ
แล้วกูดาวเมียกูยัง
มีแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับ รอไอ้ปาร์คมายังปาร์ค
จะได้ดัน
พี่อยู่ซอยโซ่
แบไปหัวใจแบไปหัวใจเอแซบอะ
พี่มาดีงานละเดี๋ยวไปดู
ลงเลยก็ได้อะไรลงเลย ลุยใส่ก่อนนะครับ
เรื่องงัด JK นะคนเดียว
ที่อยู่ข้างนอกเบสที่อยู่ข้างนอก
ชุบเป็ดเห็นไหมเพื่อน
หัวใจเราจะงัดเลยป้าเปิด
ชุบแล้วกูช่วยเป็ดแล้วกูช่วยเป็ดแล้ว
ไปรอตึกปูนให้นะ
ไอ้เป็ดหัวใจแตกกระจายเลยมึงอะ
เลยไปรีบ
หัวมึงอะ
เขาชุบเยอะเขาชุบเยอะไอ้เปลี่ยนมี
ไม่ตาย
ไปกินอย่างเฟี้ยวเลยลง
เขาชุบนี่หน้ารถ
ประมาณ5-6 คนนะ
เขาชุบหน้ารถหน่อยแน่ไปปิดตัวชุบน้อยจี้เห็นมือปืนไหมนี่วิ่งไปมือปืนเก็บมือปืนน้อย
ชุบหลัง
เก็บมือปืนน้อย
ตีมาตีมาตีมา สนับสนับสนับจับ
มาเดี๋ยวจับให้เฮ้ยให้พี่ตีเขาจับกัน
จับนะ
คุณอย่างเยอะเลย
ไอ้ล้างหัวใจเซตเอแซมาหน่อยนะ
เบาพี่เบา
เฮ้ยตึกปูนมันกำลังจะกดงัดนะต้องเอาคนมาเติมว่ะตีสอง
ตัวชุบเยอะนะครับตัวชุบเยอะนะสนับจับนะ
ล้างหัวใจจะโดนนะทีเขตมันมีประมาณ6 คนนะ
5 คน
ไม่ตายชุบชุบแล้วชุบ ไม่ตายสอง เรื่องหน่อย
ชุบลงยังชุบลงยัง นี่ยังไอ้ตายยัง
ชุบลงหน่อย
บูทดิ
ตัวชุบไอ้ตายนะ
คนหนึ่งไม่จบชุบแล้วคนเนี้ย
บูทดิ
ชุบลงชุบลงเลยพี่แคร์เลยคนนี้กันแล้ว
เอาไปจุกชุบไข่
ไม่พี่กำลังแค่
แล้วนั่นน่ะอะไรนะ
โอ้
โอ้แบบป้าจุกเอ้ย
ล็อกไม่ได้เลย
เล่นดิเล่นดิโอ้สนับต่อยดิสนับเออ ไม้ออกดิไม้ออกดิโอ้
ป้าป้า
เป็นไหมเนี่ย
ป้าป้ามาแล้วป้าป้าหน้าหนังป้า
ตีนี่เป็นอะไรเนี่ยตีนี่เป็นอะไรเนี่ยตีเนี้ยตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเป็นลม
ปาร์คงัดเป็นไหมปาร์ค
กลัวจะหลุด
ไป
กูไปตุกปูนกูไปตุกปูน
ในโอ้ใจ
เอาไงนี่ กูไปตกปูนอ่ะ
ดูบูนอ่ะ
เออกูมาสองกูมีสองแล้ว
เฮ้ยติดแล้วมาเวลมันจะมาตอนไหนวะน้อง
อีกนานเลยครับลุงเขาเพิ่งปิดไป
ใช่เหรอ มันได้
ขอฆ่ากันเองเยอะนะ
ครับตกปูนมีคน
เอามาเลยตูมมาเลย
ตกปูนมีคนตกปูนมีคนตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกกูมีสี่แล้วตีมาเติมกับใครอ่ะ
ไม่ก็เติมสองแล้วมึงกับกูไงก็เป็นสี่ไงโจ๊ก
โอเคสวยครับสวยครับเราไม่มั่วละเราไม่มั่วละ เราไม่มั่วละเราไม่มั่วละ ลุมเลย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 
มึงอยากขวางปืนดิไม้กูมันไม่มีตาไอ้เหี้ย สไลด์มันลงมาสไลด์มันลงมาอย่าไปฝืนตีดิ
อาคมมาสวยแล้วครับสวยครับอาคมสวยครับสวยมากครับไม่เป็นไรครับ สวยครับสไลด์ลงมาครับสวยครับมาดีขอบคุณมากครับ เกิดนะครับเกิดนะเกิดนะลุมนะต้องลุมนะต้องลุมนะลุมนะ
แข่งครับลุง
ลุม damage เลยครับลุม damage เลยครับลุม damage เลยครับก็ต่อยไม่ได้ครับตีไม่ได้ครับตรงเนี้ยสนับสนับครับสนับสนับสนับตัดหน่อยครับ
ชุบเองชุบเอง
ลงสองลงสองลงสอง
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบไอ้ใครใส่หน้ากากอ่ะ โอ้ยมึงล่วงกันขนาดนั้น
วงหมดอะตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮียสนับไอ้สัตว์คนเดียวพอมั้งไอ้เฮียนั่นน่ะ
ชุบชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ช่วยไปตีหน่อย
ชุบใครวะหน้าไอ้
พี่สี่พี่ไต
ชุบใครวะ หน้าแดงอ่ะหน้าแดงอ่ะชุบใครวะ
ไอ้มึงเล่นดีๆดิสนับสนับเล่นดีๆหน่อยเออสนับหัวเขียวอ่ะทำไมหัวเขียวตายอ่ะโอ้ สนับอะไรเนี่ย
ช่วยไปตียัง
โอ้โหมันเล่นไม่เข้าขากันเลยเนี่ยทีนี้ยังไงเนี่ย
ไปดูตู้เซฟเลยดิเขายังงัดยังอ่ะ
ไอ้เฮียอย่างเลื้อนน่ะไอ้สัตว์
โหลเขาไปดูเซฟหน่อยมาคม
ตีวินร้อยอย่างมั่วไอ้ตีว่าไงวะ
หนึ่ง
ใครทำพิธียังไงบ้าง
เอามีที่งัดอันนี้เจอที่งัดแล้วเจอที่งัดแล้ว
ไม่เมื่อกี้ตายเพราะสนับเลยนะ 100% เลย
ไอ้เหี้ยตุงตามกับไอ้จีนนี่ลุมปุก
ไม่ผมไม่เกี่ยว
ตายไอ้สัตว์
ผมไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ย
ในวงไป
เจอเหรอ
อย่างเลื้อนน่ะไอ้เฮีย
ไปไหนต่อเหลือร้านอะไรกัน
ไหมอ่ะลงไหม
ไปเติมไหนเนี่ย
ให้ไปร้านไหนเนี่ย
ร้านปูไปไหนต่อเนี่ย
ได้ที่งัดยัง
ให้ไปร้านไหน
กลางพาวกลางพาว
ชุบเขาก็ได้นะกูไม่มีที่ชุบแล้วมึงชุบกันเลยก็ได้
กลางมาเติมกลางนะ
มันไม่มีหลุมแล้วชุบเขาเลย
มีสามนะ
อ๋อไม่มีหลุมแล้วใช่ไหม
ไปกลาง
หมดแล้วนะ
กลางยับมาดูนะผมมีสามแล้วตอนนี้
หมดแล้ว
เฮ้ยกำลังไปสี่
ไม่
ลงกับพี่ติ๋มมาต่อ
มีใครงัดยังไม่มีใครงัดไปยัง
ยังไม่ได้งัด
ไม่ใช่หรอ
ยังไม่มีใครลงนะกลางอ่ะเอ้ยกลางเอา
กูไม่ได้มากับลุงไอ้นี่ใครไอออนไม่หรอ
ตู้ไหนให้มันลุงลุง
เอาหรอ
ใช่กลางพาวดิ
นี่ตูมอันแรกเลย
ก็คือง่ายๆก็คืองัดไปแล้ว
งัดไปแล้ว
งัดไปแล้วงัดไปแล้ว
เอางัดไปแล้วเหรอ
พางัดไปแล้วครับ
ก็เหลือดีจีไม่ใช่หรอ
ไปแล้วก็ขึ้น
เบสงัดไปแล้วเบสงัดไปแล้ว
แล้วดิ
เจอเบลล่าง
ก็ได้ทุกร้านใช่ปะล่ะ
ใช่ปะ
อะไรถึงร้าน
ไม่มีโลสุด
ไอ้แป๊บแป๊บน้อง แป๊บไม่อยู่หรอ
สนามมึงบอก
ตีพี่ตีเดี๋ยวมีรุ่นใหญ่จะคุยด้วย
อะไรครับลุงอะไรครับลุง
มึงสนามบอกให้แล้วเหรอ
ตั้งนานแล้วลุงไปอยู่ไหนมาเนี่ย
มันมีคนรุ่นใหญ่กว่าไอ้ตีเหรอ
แล้วเนี่ย
ลุงครับ
ไอ้สุพัฒน์ไงมันจะมาเก็บค่าปรับเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
ตื่นไม่ทันเนี่ย
กี่โมง
ไม่เล่นแล้วนะยันเช้าอ่ะ
กี่โมง
พอแล้ว
มันจะปรับค่าปรับกี่โมง
อ่ะก็3 ทุ่มไงช็อต3 ทุ่มมาไม่ทันไง
กูยังตื่นทันเลยทำไมมึงตื่นไม่ทันนะมึงทำอะไรอ่ะ
ก็ดีแล้วก็ดีแล้วก็ตื่นทันก็ดีแล้วไง
ไม่แล้วมึงทำอะไรถึงมึงตื่นสาย
ปวดหลังไม่ไหวเลย
มาเล่นด้วยพี่เขานัดไอเนี่ย
หลังนี่ยัง
หกอ่ะ
ไป
แก๊งสีขาวอ่ะแต่หัวละ15,000นะ
ได้
โอเค
เดี๋ยวก็นี่ไงเพื่อนกูอีกคนนึง
17 17
แล้วก็ใครเพื่อนพี่คนหนึ่งใช่ไหม
กูแล้วก็เพื่อนกูไง
โอเคเป็น6พรุ่งนี้ไม่รู้กี่โมงอ่ะไม่รู้กี่โมงอ่ะฮะ
เอากล่องให้ใครอ่ะ
16 16ไอ้17 17เลข17
อ๋อ
ไอ้กินรู้มั่วแบบนึงเด็กกูไปเอาข้าว
นี่ร้านแดงนะ
เลข105
เอาเท่าไหร่
กูไปเอาอันนี้แหละ
ใครรับโอลีไหมครับ
ทำตามหน้าที่ทำตามหน้าที่
ไอเรียวไอเรียวเรียวมึงมีกล่องตัว
กูไม่เห็นได้เหล็กอะไรจากมึงเลย
เหล็กผมมีอยู่เหล็กในตู้
ร้านเด็กแก๊งเราอ่ะเลข17 เฮ้ยสิทธิประโยชน์ของจักรพรรดิมีที่อะไรวะฮอเราได้ยังอ่ะฮออ่ะ
เดี๋ยว
17 17 17
ยังครับฮอยังไม่ได้
ฮอเขาจะให้เราปะ
ต้องมีบ้านก่อนครับผมก็ไม่รู้อะ
ใช่เหรอต้องมีบ้านถึงจะให้เหรอ
แต่เราต้องมีบ้านถึงจะเบิกครับ
อะไรนะ
เราต้องมีบ้านถึงจะเบิกได้ครับลุง
เอาแล้วเราเบิกปกติไม่ได้เหรอ
เห็นพี่ที่บอกไม่น่าได้ตอน
เบอร์ปกติกระดาษกลางอะไร
เออไอ้เหี้ย
ข้างบน8มี18
ข้างบนสองคน
ข้างบนนี่หานี่เกิน
แจกมาได้นะหลุมนี้ตัวยังกึ่มอ่ะไม่มีบ้านเบิกไม่ได้อ่ะมึงว่าไงอ่ะ
ที่มาดีตอมอย
แจกไม่ได้แจก
หลุมหน้า